นี่ครับ
เอาไหม
วำ ของแท้ไร้สารพิษ
พึ่งพึ่งอ่า
ทุกอย่างกินสดๆครับจากธรรมชาติ อือหือ สิไปหากินหยังแต่ผลไม้กินบักเขียนี่เฮาอ่ะ บ่าวผือพาเลาะ คักเนาะคักเนาะซุ้มเจ้า รายการเบาเบา บ้านเฮาอย่าทิมน้ำ สวัสดีพี่น้องปองปายสุหมองสุบอนครับ มื้อนี้บ่าวผือพาพี่น้องเฮามาเลาะเบิ่งโคกหนองนาโมเดลครับพี่น้อง อยู่ที่ตำบลสุขไพบูลย์อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมามาเบิ่ง โคกหนองนา เพิ่นกำลังเฮ็ดใหม่ๆครับพี่น้อง จากพัฒนาชุมชนครับขุดให้ฟรี นะครับพื้นที่บริเวณนี้อยู่ประมาณเกือบ อ่าสิบไร่แต่ว่าตรงที่ขุดนั่นจริงๆอยู่ประมาณสามไร่ครับเป็นโคกหนองนาโมเดลครับเดี๋ยวไปเบิ่งกับบ่าวผือครับพี่น้องครับ ขึ้นชื่อรายการแฟนแฟนขนานนาม ทุกอย่างเนี่ย ปลูกทุกอย่างที่กิน
ทุกอย่างที่กินค่ะ
อันนี้เลิกปันใดนี่
สามเมตรครึ่งประมาณสามเมตรนี่แหละ
อ๋อนี่มันรอบเลยเปล่าครับนี่รอบ
รอบรอบค่ะรอบเพราะว่า เขาจะได้ปล่อยน้ำออกเวลาน้ำมันเยอะ
ตามสูตร
ตามสูตร
ตามสูตรโคกหนองนา โคกหนองนา เจตา นี่พี่น้องครับเบื้องหน้าคนเห็ดโคกหนองนาครับ ตามรอยพ่อหลวงนี่เบื้องบ่อครับนี่นี่แม่นว่านี่บ่อนี่ มองเฉพาะบ่อนี่จักจักไร ที่ขุดนี่ตามตามทฤษฎีเขานี่
เฉพาะบ่อ อันนี้มัน สี่สิบคูณ
โครงโครงการมันเป็นมันเป็นสามไร่หนึ่งไร่ หรือหาไร่
ใช่ค่ะแต่ว่าแต่ว่าบ่อเนี่ย มันอาจจะเป็น เคิงเคิงกับกับดินนะคะ
อันนี้มันเป็นเป็นของ
ประมาณไหลเคิง
เป็นของพัฒนาชุมชนแม่นบ่
แม่นค่ะ
เขามาขุดอ่ะ
โคกหนองนา
อ่า โดยผ่านพัฒนาชุมชนเขาขุดให้ฟรี
ใช่ค่ะ ขุดให้ฟรี
เขาขุดให้ฟรีเขาเขาให้อย่างเขาเนี่ย
ก็มีพันธุ์ปลา
อืม
มีพันธุ์พืช
พันธุ์พืช
แล้วก็อบรมเกี่ยวกับพวก ดินพวกหยังเนี่ยจั่งซี้ล่ะค่ะ
อ่าเขาต้องเอาเราไปอบรมด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็เราก็ต้องเป็นวิทยากร ถ่ายทอดให้กับผู้ที่มาศึกษาดูงานได้ด้วย
ช่วย ใช่ค่ะ
นี่ครับพี่น้อง
ของของปีนี้
อันนั้นเนินดินนั่นที่เอาไว้เฮ็ดหยังมันเถอะ
ที่แรกว่าสิ
คือแบบมันเป็นที่แม่นปะ
บ่แม่นค่ะ
อันนี้เขาเฮ็ดเอง
แม่นว่าจะเฮ็ดไอ้เป็นที่พัก
อันนี้กะว่าเดี๋ยวค่อยสิไป
กะว่าเฮ็ดไอ้โค้งขึ้นเป็นอาคารเป็นหยังซี้อะค่ะ
เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดกระท่อมชมวิวแล้ววันเถอะ
แม่นสิเฮ็ดสะพานขึ้น
เออ อ๋อ
นี่
อันนี้ปลาลงไปนี่บ่ทันได้ลงแม่นบ่
ลงลงแล้วค่ะ
ส่วนมากลงปลาอหย่างเขาให้ปลาอหย่าง
ปลากินพืช ปลาพวกปลาตะเพียนปลานิลแต่ว่าหนูลงหน่อยฝั่งนี้
อ๋อ ทั่วไป
เพราะเพราะว่าไอ้น้ำมันยังบ่บ่ใส
อันนี้บ่ได้ตั้งใจ บ่ได้ตั้งใจมา มาถ่ายทำดอกพี่น้องแต่ว่าแวะมาเบิ่งเขาก่อนจริงๆแล้วที่แวะมาเบิ่งเนี่ยเพื่อเพื่อให้พี่น้องเห็นว่าการที่จะทำโคกหนองนาเนี่ย มันไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องง่ายบางคนนี่ย้านเสียทีเห็นบ่
แม่นค่ะ
แต่ตอนนี้มันพอตะขุดเนาะ
แม่นค่ะ
ตะกี้เฮ็ดอิหยังหม่องนี้
แต่ก่อนใช่ไหมคะแต่ก่อนจะปลูกอ้อย
อ่า ปลูกอ้อยเป็นเกษตรเชิงเดี่ยว
ค่ะ
ปีหนึ่งได้เงินเที่ยหนึ่ง
เดี๋ยวนี้ตัวนึง
อืม
โดนๆสิมาสวนเที่ย
อ่าตอนนี้ตอนนี้ปลูกปลูกข่า
ปลูกข่า
ปลูกข่าปลูกตะไคร้ อ๋อ
ปลูกพืชที่มันเป็นเศรษฐกิจนี่แหละค่ะมันจะ
อ๋อ
สามารถเลี้ยงตัวเราได้นำน้ำแถวๆนี้มันจะมี
อืม ตะไคร้นี่ปลูกไว้ขายให้ปลูกไว้ยังไงนี่
ปลูกไปขายค่ะ
อืม
ปลูกไปแจกก็ได้ค่ะ
อืมเหลือก็แจก
<laughs> เหลือก็แจก เหลือก็แจกไม่ใช่เหลือก็ขาย
คือคนน่ะมันอยากได้แต่เงินน่ะแต่มันมันไม่มองถึงความยั่งยืน ต่อไป โลกต่อไปเนี่ยพวกที่เฮ็ดเกษตรเชิงเดี่ยวน่ะตายหมด แล้วจั่งซี้เฮาสิบ่ตาย
อืมแม่นบ่ล่ะพี่เผือ
บ่ตายถ้าเฮาบ่เฮาบ่ไป บ่ไปสร้างหนี้เพิ่ม แต่ว่าเราต้องพัฒนา ให้มัน งามก่อนไป นี่ครับ นี่
เห็นบ่ดินมันแห้งมันบ่งามคือ
เฮ็ดผู้เดียวเลย นี่หน้าตาเกษตร <laughs>
เกษตรเกษตร
อันนี้บ่ได้ตั้งใจมามาถ่ายเพิ่นดอกครับแต่ว่ามาเลาะเบิ่งก่อนเบิ่งว่านี่
ก็อยู่สวนอยู่แล้ว
เออ
ทุกมื้อละค่ะ
มาอยู่นำสวนถ้าคนเฮ็ดอันนี้มันสิอยู่ซี้แหละ มันสิบ่ไปไสมันสิรักสวน แล้วมันก็สิบ่อึดอยู่อึดกินเนาะ
โอ้ บ่จ้ะก็
อืม เฮาบ่ได้ลงทุนหยังแม่นบ่นี่ที่ขุดสานี่
อยู่ บ่ได้ลงทุนหยังค่ะ
เขาเฮ็ดให้เฮาหมดเลย
แม่นค่ะ
เออ ดีเดะเนาะ
ลงทุนมีแต่ที่นี่ล่ะ
ถ้าแม่นขุดนี่โอ้เป็นเป็นแสนพุ่นเดะนี่
แสนกว่าแสนน้อยๆ
งบเขาเป็นแสนเลยแม่นบ่อ่าเห็นบ่ครับเนี่ย อ่ามันเป็นโครงการของพัฒนาชุมชนเนาะ ของกรมพัฒนาชุมชน ขุดให้ฟรี แถมพันธุ์ปลาพันธุ์พืชให้ด้วย
ต้องไปลงทะเบียนที่พัฒนาชุมชนอำเภอนะคะ
อ่าต้องไปยื่นเรื่องขอ
ยื่นเรื่อง
อันนี้ปลูกไว้กินเลยนี่
ปลูกไว้กิน ปลูกไว้
โอ
ปลูกไว้แจก
้ อ่าปลูกไว้แจกผู้ใดมาแจก
ผู้ใดมาก็เก็บ
อ่า
ไม่ได้เก็บมาหลายมือแล้วนะ
อ่านี่มะเขือมะเขือเปราะ
กินได้เลยค่ะไม่ต้องล้างก็ได้
เอาลองกินมึง
โอ้ยจะเป็นอย่างเนาะ เอา เบิ้ง
เขีย
อืม
แมงมันกินได้เขาก็ต้องกินได้คือกัน
แอน
เออ
แซ่บ
เพิ่นให้ผมกินครับพี่น้อง บักเขียนี่สิกัดเบิ่งนะ ว้าว
เดี๋ยวเก็บมะเขือให้ค่ะ แต่ว่ามะเขือไม่รดน้ำเมื่อวานมันก็ประกอบไปไหนบุ
สิไปหากินหยังแต่ผลไม้กินบักเขียนี่เฮาอ่ะ
ส้มส้ม
<laughs>
เขียมีวิตามิน
อ่า
แมนค่ะแมน
กินไหม แมงมันกินเนี่ย นี่แสดงว่าปลอดสารพิษพี่น้อง
โอ้นั่นมันแก่แล้วนะ
มันแก่แล้วเม็ดแดงๆสิมันแก่เอาเป็นปุ๋ยนี่ทิ่มลงไปเป็นปุ๋ย
เอาไหม
เจตามาสวนเพิ่นเพิ่นให้กินบักเขียครับพี่น้อง
อันนี้ผู้ช่วยหมู่สิบสาม
เอาเอาจะกินเมื่อกี้ทีเดียว
กินบักเขียกับ
บ่เข้ากันกับน้ำกันสั่นกิน มาเด้อ กินมะเขือต้องกินเป๊ปซี่เนาะมันมันสิ
มันมีอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้า
แบบ แบบมาแบบบ่ได้เตรียมตัวครับเดี๋ยวมื้อหลังสิเตรียมตัว
ยันเพิ่นประทับใจไหมคะ
นี่
มือหลังจะเตรียมตัวกัน
เดี๋ยวเพิ่นจะประทับใจเกิน
นี่เพื่อสุขภาพพี่น้องกินเป๊ปซี่ก่อนครับ
เดี๋ยวค่อยทีหลัง
นี่ครับของแท้พี่น้องกินบ้างอ่ะ
วานจังขนากันวานถ้ามัน
อืม
เอาคือเขาจะแยก
อืม
คือคือมันติดกันเนี่ยเขาแยกแยกเขา
นี่ปลอดสารพิษจริงๆครับพี่น้องบักเขีย
แยกแปลง
เขากินเคียง
อันนี้บรรยากาศอยู่ทงนาโคกหนองนาโมเดล บรรยากาศนี่แบบ ธรรมชาติเกินไทยบ้านครับนี่ครับพี่น้อง
นี่ก็สำคัญ
เออ
ถ้าอยู่นาก็ต้องมีห้องน้ำ
งานนี่ห้องน้ำ บักเขือยังกับบักเขือปอเนี่ย
เขือขาว
ฮะ
เขือขาวค่ะ
บอกบักเขือขาว อันนี้ผักยังก่อน
ผักกาดขาวค่ะ
ผักกาดขาวไม่ห่อใช่ไหม
ไม่ห่อค่ะผักกาดขาวไม่ห่อ
มันมีผักกาดขาว
มีห่อกระบอกห่อ
อ๋อเพิ่นใส่ถุงแล้วเพิ่นบ่
ใส่ถุงเลย
บ่แม่นจังซั่นมันแม่นจังซั่นหมายถึงว่าถ้ามันไม่ห่อหมายถึงมันจะไม่มันไม่ห่อ
มันไม่ห่อคือพันไม่ห่อค่ะ
เออมันบ่ห่อถ้ามันห่อมันสิอุ้มปุ่มคือ
แมนค่ะ
คือไอ้เอี้ยก่อ
อันนี้พันไว้จิ้ม
อ่า
ก็น้ำพริกก็อย่าง
อันนี้ผักผักกาดผักกาดบ่แม่นผักกาดขาวเลยนี่
ค่ะ
มันเขียว
ผักกาดคือผักกาดขาวเอง ขาวเขียวบ่
อันนี้ปลอดสารพิษ
ปลอดร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวให้ล่างก่อน
อันนี้เจ้าของ เจ้าของโคกหนองนาโมเดลครับ เจตาเนาะนี่เนาะ เออ
เดี๋ยวโทรมาหนอ
นี่ครับ นี่มีอ่างล้างผักล้างมือน้ำกันเรียบร้อย
ซิมเลยเนาะ
เออ
ขอบมาก
เจ้าของสวนที่บอกว่าสดจริงสามารถล้างแล้วทานได้เลย กินได้เลยผักสดๆ จากโคกหนองนาโมเดล
ดีเจสร้าง กินผักบ่ เอาละมึง
วำ <laughs> อ่านี่แท้ของแท้พิสูจน์ได้ไร้สารพิษ อ่า ของแท้ไร้สารพิษ เป็นไงรสชาติ
รับเสิร์ฟนะโอ้ไปแล้ว
นี่กินได้เลยเนาะนี่
กินได้เลยค่ะ
ทุกอย่างกินสดๆครับจากธรรมชาติ อือหือ อืม เบื้องหน้าคนเนตรเกษตรโคกหนองนาครับหน้าตา <laughs> ยิ้มแย้มแจ่มใสครับ <laughs> เจตา
นี
โอ้โหสวยงามสวยงาม
่ ก็จะบาดงามนิดนึงเพราะว่าเขาแมงกินได้เนาะ
อืม แมงกินได้คนต้องกินได้
อ่าใช่
นี่ครับพี่น้องครับ พามาเลาะเบิ้ง จริงๆมือนี้บ่ทันได้ตั้งใจว่าสิมาจริงจังว่าใด มา survey ครับ ครับ มา survey อยู่นี่นี่ปลูก ปลูกหยังเนี่ยปลูก ไอ้ข่าพร้อมบ่
ค่ะค่ะ
อ๋อ
ค่าแป้งนี่กำลังเก็บเหลือแป้งนี่แป้งนี่อีกประมาณจะสามเดือนอาจจะเก็บแล้วค่ะ
อ่า ข่าเดี๋ยวนี้โลจักบาท
โอ้ตอนนี้คนออกหลาย ยี่สิบห้ายี่สิบหกจากสวน
ก็เป็น ก็เป็นรายได้
เป็นรายได้
อืมแต่ต่อไปนี่ที่ที่ปลูกบ่นี่
ปลูกค่ะ
พื้นที่ที่ที่
ว่าจะปลูกอีกรอบนึงน่าจะได้อยู่
อ่า
เขาบอกว่าบ่ให้ปลูกซ้ำแต่ว่าสิลองเบิ่งค่ะ
อ๋อทดสอบดูได้ อืม
นี่กำลังหมักอยู่ค่ะหมักพันธุ์
อันนี้อะไร อันนี้พันคาดิเนี่ย
เพิ่นเอาผมไปซื้อ
โอ้ว่ามันว่ามันกองเฟียงกันแม่นตัวเนี่ย
ฟังไว้ค่ะ
อ่าอ๋อนี่นี่อันนี้พันคา อ่า
รดน้ำไว้
เอา อ๋อนี่เห็นบ่
เป็นนอนเหรอ
อ๋อ
เอาเปียงคุ้มไว้
มันมีหลายพันธุ์ดีแล้วเนี่ย
อันนี้เหลืองค่ะเหลืองมีหลายพันธุ์ค่ะแต่ว่าอันนี้ใส่ปลูกข่าเหลือง
อ่า
นี่เอาไปปูป่ะครับนี่
เอาไปไปปลูกค่ะ
เพิ่นเอาผมไว้
อ๋อถมแหวงที่
ผมไว้
บ่อ๋อ
ไว้มันแห้งค่ะ แล้วก็รดน้ำ
คือ วิธีรักษา
วิธีรักษาไว้ก่อน
เพื่อรอการปลูก
ใช่ค่ะ
อ่า ที่แรกมองว่าเป็นกองเฟียงหาโมเมนตัวเนี่ยเอออันนี้ทำอะไรนะ
เป็นไฟค่ะเป็นไฟ
เฟรนช์ฟรายป้าดมาโคกหนองนามีหอดเฟรนช์ฟรายครับอันนี้ซื้อมา
เด็กน้อยเด็กน้อย
เออเด็กน้อยนะ โอ้นี่ครับบรรยากาศ ในกระท่อมครับก็ที่มีลูกเต้าเหล่าแดงครับมานอนรอครับนี่ครับ เรามาเที่ยวโคกหนองนาเราก็จะได้ของฝากแบบนี้นะครับอ่าอันนี้นี่ผักกาดห่อแท้
ครับ
ค่ะ
อ่าโอเค
เนี่ยผักกาดห่อของแท้ครับ
ครับ แต่ก่อนนี่ที่ห่อนี่เฮ็ดอิหยังอยู่อ่ะ
ก็ให้เขาเซาปลูกอ้อยแน่หยังแน่จังซี่
อ่าอ่า
แล้วก็
อืม
ครั้งที่แล้วปลูกข้าวโพด
อืม
แต่ว่าน้ำมันบ่พอค่ะ
อืม
คือมีปัญหาน้ำเขาก็เลยว่าเฮ็ดจั่งใดสิเก็บกักน้ำได้
อืม อืม
ก็เลยต้องขุดสระ
อืม
ขุดสระก็ลงทุนหลายค่ะที่เขาก็เลยต้องหาโอกาส
อืม อืม
ที่จะ สามารถที่จะช่วย save ค่าทุกอย่างเขาได้จั่งซี้นะ
อืมอืม
สุดท้ายแล้วก็คือ อยากอยากเฮ็ดเพราะว่าตามรอยพ่อนี่แหละค่ะ
อ่า
อยู่อยู่ดีมีดีมีกิน
อืม
ค่ะสร้างรายได้
อืม
ถ้าเหลือก็เอาไปแจกจ่าย
อืม
อ่าแค่นี้แหละค่ะพอใจแล้ว
งบประมาณในการขุดนี่เท่าไหร่ก็ <coughs> บ่อนี่
แสนกว่าบาท
ประมาณแสนกว่าบาทก็คือเราไม่ต้อง
แสนหน่อยๆนี่ล่ะ
เราไม่ออกเราไม่ได้เสียตังค์เลย
ไม่เสียค่ะ
คือ พัฒไอเรียกว่าพัฒนาชุมชนเขามาดำเนินการให้เรียบร้อย
ใช่ค่ะ
ทั้งรถขุดทั้งอะไรทั้งพันปงพันปลาพันไม้นี่แมนหมด
แม่นเบิด
อยู่ในวงเงินประมาณแสนกว่าบาท
แสนกว่าบาท เพราะว่าเราใช้สามไร่ประมาณเนี้ยค่ะ
อืม พื้นที่สามไร่
ใช่ค่ะ
ในการขุดโคกหนองนาโมเดลเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มปลูกนั่นปลูกนี่มันว่า
ค่ะ
ค่อยๆปรับ
ได้ปลูกปลูกผักกินก่อนละค่ะตอนนี้
อ่า
นอกนั้นก็เป็นไม้ยืนต้น
อ่า
ค่ะ
อืม
แซมๆกันไปบักพร้าว
อืมอืมอืม
ค่ะ
อืมอ่าอันนี้คือโคกหนองนา
พอเพียง
เจตาครับอืมดูหน้าตาคนเป็นเจ้าของโคกหนองนา <laughs> เอามื้อนี้ฝากพี่น้องไว้สักนิดเดี๋ยวเดี๋ยวทำมันงามกูเนี่ยสิมาใหม่เนาะ
อืมอย่าฝ่าลงเด้ออืม
อ่าลงรถเลยอ่ะ ถ้าถ้าถ้ามันงามกูเนี่ยสิมาใหม่เนาะ
โอเคค่ะ
มันต้นไม้งามสวยงามนี่จะมาไทยพี่น้องเขาเบิ่งอีกแต่ว่านี่ให้เห็นว่าเพิ่งเริ่มต้นมันจะเป็นแบบประมาณนี้บางครั้ง อ่า เศรษฐกิจพอเพียงโคกหนองนาโมเดลภาพที่คุณเห็นเนี่ยมันอาจจะไม่ง่ายอย่างที่คุณเห็น แม่นปะ แต่ให้เห็นเลยว่าการทำเนี่ยมันต้องมันต้องชอบจริงๆแล้วก็รักที่อยู่กับมันเนาะ อ่าเมื่อนี้ ขอบคุณเจตาครับที่ให้มาเยี่ยมครับได้แถมผักสามห่อพร้อมผักกาดขาว
บ่ได้ <laughs> บ่ได้เตรียมตัวเลย
อืม บ่เป็นหยังครับเขามาบ่ให้เราตั้งตั้งโตครับมื้อนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ
ค่ะ
ก่อน คลิปต่อไปจะไปทางไหนนั้นฝากพี่น้องเขากดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด ให้กำลังใจบ่าวผือพาเลาะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
บ่าวผือพาเลาะ
บ๊ายบาย
คักเนาะคักเนาะสุมเจ้า รายการเบาเบา บ้านเฮาอย่าทิมนายนี้ แนวอยู่แนวอยากอากลากบ่อืดอีหลี อาหารอาชีพมากมีบันทึกสิ่งดีให้พี่น้องเบิ่งอาหารอาชีพมากมีบันทึกสิ่งดี ให้พี่น้องเบิ่ง